ตามความน่ารักสดใสของน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงศ์ค่ะ หลังจากที่เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นการสานฝันให้กับพ่อปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านักท่องเที่ยวตัวน้อยน้องมะลิพาขวัญของเราดูจะสนุกสนานตื่นตาตื่นใจมากเป็นพิเศษสำหรับการเข้าเยี่ยมชมอันปังแมน มิวเซียม บรรยากาศจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ทริปท่องเที่ยวต่างแดนครั้งแรกในชีวิตของหนูน้อยขวัญใจมหาชนมะลิพาขวัญที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมคุณแม่โบแวนด้า ซึ่งเป็นการสานฝันของพ่อปอทฤษฎี เปิดประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ให้น้องมะลิอีกครั้ง โดยวันนี้หนูน้อยวัยสองขวบ ได้ไปเยี่ยมชมอันปังแมน มิวเซียมสวนสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว ที่มีเครื่องเล่นมากมายให้หนูมะลิ ได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการใช้จินตนาการ และเสริมทักษะการเรียนรู้ ซึ่งดูน้องมะลิจะตื่นตาตื่นใจกับของเล่นชิ้นใหม่ และเพื่อนต่างแดนในวัยเดียวกันเอามากๆ จนเปล่งประกายความสุขออกมาเป็นอิริยาบถที่เราเห็น ก่อนจะเดินทางกลับเมืองไทยในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ